ฝนตกทั้งกลางวันกลางคืนเลย ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 4 ตั้งแต่ตี 2 นะครับ ฝนตก มาดู เราจะพาไปดูผักสวนครัวเราที่ว่าฝนตกแล้วนะครับ นี่ ว่าจะเป็นยังไง ฝนยังตกอยู่เลยครับ โอ้ย ตกทั้งกลางวันกลางคืนเลย กลางวันวันนี้ก็ตกนะครับ ดูผัก ดูหน้าบ้านก่อน ดูสวนครัวนู่น ตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตั้งแต่ตี 2 นะครับ ของวันที่ 6 นะครับ เอ้ย ของวันที่ 7 แล้วเนาะ ดูหน้าบ้าน หว่านพริกไว้นะครับ นี่ ผักสวนครัว หว่านพริกไว้ ฝนตก มาดูสวนหน้าบ้านนะครับ ต้นมะเขือนะครับ ต้นพริก พริกกำลังออกดอกเหมือนกัน ฝนตกทั้งวัน วันนี้สงสัยทั้งวันแล้วครับ ดูผักสวนครัวรอบบ้านเลยวันนี้ ฝนตกเย็นชื่นใจ นี่ต้นมะม่วง หมดฤดูกาลแล้ว ต้นมะเขือนี่ต้นมะเขือครับ ฝนตก ฝนตก ตั้งแต่ตี 2 เมื่อคืน วันที่ 7 เนาะ 7 พฤศจิกา 2568 นะครับ ฝนตก หว่านพริกไว้นะครับ ก็หน้าบ้านนี่ ก็หลังบ้าน นี่หน้าบ้านนะครับ หลังบ้านถ่ายมา เอาไปนู่น คลิปนี้พ่อสาทรก็เอาไว้แค่นี้นะครับ